ครับก็กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมเนาะ วันนี้นะครับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะติดๆกันเลย <laughs> พอดีเมื่อวานได้ของมาชุดหนึ่งวันนี้ก็ได้มาอีกชุดหนึ่งนะพี่นะอ่ะไม่เป็นไรนะครับผมเอาลงให้ดูเนาะชอบชิ้นไหนก็ทักมาพูดคุยสอบถามกันได้นะพี่นะ EP นี้เป็น EP ที่54แล้วนะฮะ EP ที่54แล้วนะครับเนาะอ่ะช่องทางการติดต่อนะครับผมนะแอดไลน์นะครับ @937gyicl นะครับนะหรือสายด่วนเข้ามาครับผม062ครับ715 3335นะครับ เนาะอ่ะชอบชิ้นไหน นะครับอยากได้ภาพเพิ่มเติมชิ้นไหนนะครับทักเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะฮะวันนี้แบ่งปันราคาเบาๆเลยพี่นะวันนี้แบ่งปันให้ราคากันแบบเบาๆเลยนะครับเนาะชิ้นแรกเลยแล้วกันนะฮะไม่เป็นการเสียเวลาเนาะเป็นพระกิ่งนะฮะองค์นี้เป็นพระกิ่งเลี่ยมเงินนะครับ กิ่งหน้าแบบสวยมากเลยนะฮะ ตุ่มขึ้นนะครับอันนี้เขาเรียกอะไรนะสังวานนะครับสังวานขึ้นเป็นตุ่มๆเป็นเม็ดๆนะครับสวยๆเลยนะพี่นะ สวยๆเลยนะครับ องค์นี้เลี่ยมเงินนะพี่องค์นี้ไม่ได้มาพร้อมเลี่ยมเงินแบบนี้เลยนะครับ สวยๆเลยนะฮะ องค์นี้นะครับผมดูแล้วน่าจะเป็นวัดสุทัศน์น่าจะเป็นวัดสุทัศน์เนาะก็ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะฮะก็ขออนุญาตเปิดไว้แล้วครับชิ้นแรกเปิดไว้ 1,900 แล้วกันพี่นะเปิดไว้ 1,900 นะครับ 1,900 บาทนะฮะทักมาพูดคุยสอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะครับเนาะชิ้นต่อไปครับอันนี้รีรันนะพี่นะ <laughs> ไม่ได้ว่าของใหม่นะอันนี้รีรันนะครับ จริงๆว่าจะ อันนี้ว่าจะเก็บไว้ใช้เองก็ นะช่วงนี้นะครับรีบปั่นก่อนดีกว่า <laughs> สวยๆครับจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะฮะ จอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับอันนี้เก่านะพี่นะเก่าจัดเลยนะครับแล้วดูซอกหูอะไรแบบโอ้โหติดดีเลยพี่นะเนื้อหาค่อนข้างดีนะครับอันนี้กรอบเงินยังใสๆเพราะว่าผมไปล้างมานะพี่นะอันนี้ผมบอกตรงเลย นะครับเพราะว่าจริงๆผมของอยู่องค์นี้ผมของใช้อยู่ นะฮะอ่ะเอาเท่ากันแล้วกันพี่เอา 1,900 เนาะเอา 1,900 บาทนะครับสวยๆเลยนะฮะ ชิ้นต่อไปครับ <coughs> เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะฮะอันนี้ผมดูแล้วน่าจะออกวัดโคนอนนะถ้าจำไม่ผิดนะครับคิดว่าถ้าจำไม่ผิดนะฮะน่าจะออกวัดโคนอนแต่ผมก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่าเหรียญเป็นกระไหลเงินนะครับน่าจะเป็นวัดโคนอน นะครับ ถ้าวัดโคนอนก็น่าจะเป็นปีหนึ่งกว่าๆ15นะฮะถ้าจำไม่ผิด นะอ่ะเหรียญมาพร้อมเลี่ยมเงินเหมือนกันครับเหรียญนี้เอา 1,800นะฮะเหรียญนี้เอา 1,800 บาทนะครับสวยๆเลย นะฮะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับคือเนี่ยเลี่ยมเงินเขาไม่ได้แบบเลี่ยมโหลนะพี่เลี่ยมเงินนี้อันนี้ตีเกลียวนะพี่นะ ตีเกลียวแบบตีเกลียวลายนะครับแล้วก็สลับข้างนะฮะเลี่ยมเงินสวยนะพี่นะ อ่ะเอา 1,800นะพี่ นะครับ นะครับ ชิ้นต่อไปครับ อันนี้เป็นเหรียญเหมือนกันนะฮะ อันนี้ก็เลี่ยมเงิน แต่ว่าเลี่ยมเงินจะเรียบๆหน่อยนะฮะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับ เป็นเหรียญหน้ากากนะฮะ เหรียญหน้ากากสีทอง แบบนี้ดีกว่า เพราะว่าผมไม่มั่นใจว่าเนื้อในเป็นอะไรนะครับ ยังไม่ได้แกะดูเลย ได้มาแบบนี้เลย นะฮะ องค์นี้สวยๆนะพี่นะ องค์นี้สวยๆนะครับ เปิดไว้ 2,000 แล้วกันพี่ อันนี้เปิดไว้ 2,000 เนาะ แบบนี้นะครับ สวยๆเลยนะฮะ รายละเอียดเพิ่มเติมได้นะพี่นะ รายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ไปต่อเลยนะฮะ อันนี้ได้มาพร้อมกล่องครับ อันนี้ได้มาพร้อมกล่อง คิดว่าน่าจะเป็นเหรียญย้อนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะฮะ ได้มาแบบนี้ผมขายแบบนี้เลยนะครับ เหรียญหลวงพ่อกวยครับ เมตตาติดดีนะพี่นะ น่าจะเป็นปีหลังๆหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเนาะ แต่ได้มาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะฮะ ข้างหลังเขียน21นะฮะ ผมเห็นหลายรุ่นแล้วนะครับ ที่ออกมาย้อนยุคเราเขียน21นะฮะ ผมก็เลยไม่แน่ใจปีนะครับ เป็นเหรียญหลังหนุมานหลวงพ่อกวยนะพี่นะ อันนี้เอา900แล้วกันนะครับ ผมไม่แน่ใจปี เอา900นะฮะ ใครรู้ปีมาจัดกันเลยนะครับ นะไปต่อนะครับ พระ ต่อองค์ต่อไปครับ เป็นพระ เนื้อน่าจะเป็นผงยานะ อันนี้ผมดูเป็นผงยานะครับ แล้วก็ลงรักปิดทอง นะฮะ มียันนะพี่นะ มียันนะครับ อันนี้ส่วนตัวแล้วผมดูเป็นสายหลวงปู่บุญนะครับ ขออนุญาตเปิดไว้ 1,000 บาทแล้วกันนะฮะ ไม่แน่ใจที่ นะครับ 1,000 บาทเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ชิ้นต่อไปครับ สึกแต่สวยฮะ เหรียญหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ อันนี้เหรียญหายากนะพี่นะ เหรียญหายากเอาไว้ใช้พุทธคุณได้นะครับ เหรียญหลวงปู่เผือกนะครับ อันนี้สวยๆเลยนะฮะ สวยๆน่าจะหลายบาทอยู่ <laughs> ผมได้มาแบบนี้นะครับ ผมได้มาแบบนี้นะฮะ อันนี้ไม่ได้สึกแค่หน้านะฮะ สึกยันห่วงเลยนะ ผมบอกไว้ก่อน <laughs> คือสึกจริงนะครับ อันนี้สึกของใช้นะฮะ เหรียญนี้ผมขออนุญาตเปิดไว้ 1,000 บาทแล้วกันนะครับ เนาะ ชิ้นต่อไปครับ นี่ฮะ เป็นพระตะกั่วสนิมแดงนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ เขาเรียกอะไรนะ ขุนแผนใบพุทรานะครับ ขุนแผนใบพุทรา แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าขึ้นที่ไหนนะฮะ ที่ว่าเป็นเนื้อแบบนี้นะครับ เนาะ สนิมแดงค่อนข้างสวยนะฮะ สนิมแดงค่อนข้างสวยเลย เก่าๆสวยๆแบบนี้นะครับ นะ เอา1,000 เดียวนะครับเอา1,000 เดียว นะครับ ชิ้นต่อไปครับ องค์นี้เป็นพระ สมเด็จนะฮะ พระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะครับ ลงรักปิดทองเก่าๆล่อนๆแบบนี้เลยฮะ เก่าๆล่อนๆแบบนี้เลย แบบนี้เลยครับ สวยๆนะฮะพี่ เอา1,000 เดียวนะ ขออนุญาตเปิดไว้ 1,000 บาทแล้วกันนะครับ เนาะ ชิ้นต่อไปครับ อีกองค์หนึ่งองค์สมเด็จฮะ สายสะสมนะครับ ดูเนื้อก่อนฮะ นี่ครับ ผมซูมให้ดูแบบนี้นะฮะ เพราะว่าเนื้อเขาเก่าจริงนะพี่นะ เนื้อเขาเก่าจริงแล้วเขามีมวลสารนะครับ คราบกงคราบกุโหแบบโคตรสวยพี่ องค์นี้โคตรสวยจริงๆนะฮะ เปิดไว้ 1,000 บาทเหมือนกัน นะครับ เนาะ ชิ้นต่อไปครับ อันนี้นะฮะเป็นอยุธยา นะครับ คือส่วนตัวผมนะฮะคิดว่าน่าจะออกเป็นพระเกจิมากกว่า ผมไม่แน่ใจว่าที่ไหนสร้างนะพี่นะ ผมไม่แน่ใจว่าที่ไหนสร้าง แต่น่าจะเป็นพระเกจินะครับ สวยนะพี่นะพระสวยนะครับ เป็นพระบุหนังนะฮะหรือว่าเป็นพระกู่ผมไม่แน่ใจ เพราะว่าคือผมไม่เคยเห็นพระเนื้อนี้ ผมพูดตรงๆเลย นะครับเนาะเอางี้แล้วกันพี่เอา900แล้วกันนะครับ เอา900 บาท สวยๆนะฮะชิ้นต่อไปครับ พระหูยานครับองค์นี้สวยมากนะฮะ นี่ครับ เห็นคราบไหมฮะ รอยระเบิดนะครับ สนิมตีนกาคือขึ้นครบมาก ขึ้นแบบครบมากๆเลยพี่ นะฮะแล้วองค์นี้เป็นชิ้นเงิน สวยๆแบบนี้ครับนะสวยๆแบบนี้เลยผมขออนุญาตเปิดไป 1,500นะครับ ดูชอบทักมาคุยกัน อ่ะชิ้นต่อไปครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อทบนะพี่นะอันนี้ไม่เป็นจริงๆเหรียญหลวงพ่อทบไม่เป็นเลยนะครับ ปี19นะฮะปี19นะครับเนาะเอา700พี่ผมไม่เป็นจริง นะอันนี้ผมไม่เป็น ไปต่อเลยนะฮะ รูปหล่อครับเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ห้วยเขนนะฮะองค์นี้เก่า องค์นี้เก่านะครับอันนี้คราบอะไรไม่รู้ติดอยู่ผมยังไม่ได้แคะออกเลย นะฮะ แล้วก็เนื้อหาค่อนข้างดีนะฮะพระค่อนข้างดีเลย เนื้อหาค่อนข้างดีเลย นะครับนะเปิดไว้ 1,000 บาท เปิดไว้ 1,000 บาทนะครับชอบทักมาคุยกันได้นะฮะชิ้นต่อไปครับ เป็นพระผงของขวัญวัดปากน้ำคิดว่าน่าจะเป็นรุ่น2รุ่น3ผมไม่แน่ใจนะครับไม่เป็นนะฮะอันนี้ผมบอกเลยว่าไม่เป็นแต่ว่าผมชอบความเก่าก็เก็บมานะครับเก็บมาให้มาแบ่งปันกัน นะฮะใครดูชอบดูรู้จัดไปเลยนะฮะอย่าเสียเวลารอครับนะผมเห็นหลายท่านแล้วอุ้ยพี่อยากได้อันนั้นมากเลยไม่ทันเขานะครับพี่เห็นคลิปแล้วนะรีบโทรมาเลยนะครับรีบโทรมาเลยพี่ได้ของแน่นอนฮะเพราะว่าผมส่งชัวร์นะครับเนาะอ่ะ สวยๆแบบนี้ครับผมขออนุญาตเปิดไว้ 1,000 บาทแล้วกันเนาะ ชิ้นสุดท้ายของวันนี้ครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่ศุขนะฮะอันนี้ ดูแล้วน่าจะเป็นเนื้อตะกั่วนะพี่นะ น่าจะเป็นเนื้อตะกั่ว นะครับ เลี่ยมแบบคลาสสิกดีนะฮะวินเทจนะครับเนาะก็เนื้อตะกั่วก็ค่อนข้างเก่านะฮะค่อนข้างเก่าเลยนะครับเอาเปิดไว้ 1,000 บาทแล้วกันนะพี่นะดูชอบเท่าไหร่ทักมาคุยกันได้นะครับรายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะอย่าลืมนะครับผมนะแอดไลน์เข้ามาคุยกันนะครับ ตามนี้เลยนะฮะ @937gyicl นะครับหรือนะฮะโทรสายด่วนเข้ามาครับผม062ครับ715 3335นะฮะวันนี้จบแล้วนะครับก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านมากเลยที่แวะเวียนเข้ามารับชมกันสวัสดีครับ